สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Guru Vehicle
ช่องของคุณสำหรับเครื่องจักรหนัก รถบรรทุก และยานพาหนะเกษตรที่ขับเคลื่อนชีวิตประจำวันของเรา
ผมคือไทยกูรูพิธีกรของท่านและวันนี้เราจะพาทุกท่านเจาะลึกเครื่องจักรที่กำลังสร้างกระแสในวงการเกษตร นั่นคือ Foton Lovol P เจ็ดพัน ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมเทคโนโลยีสมัยใหม่ถึงเปลี่ยนการทำเกษตรให้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป วันนี้มีคำตอบให้ภาพลักษณ์ของรถแทรกเตอร์ที่ไม่ใช่แค่พลัง แต่ยังฉลาดด้วยการผสมผสานดีไซน์อิตาลีสุดหรูกับวิศวกรรมจีนที่แข็งแกร่ง มาดูกันว่า P เจ็ดพัน จะกลายเป็นดาวเด่นในนาข้าวไทยหรือทุ่งกว้างออสเตรเลียได้อย่างไร กดไลค์ถ้าพร้อมและกดติดตามเพื่อรีวิวรถที่จริงใจไม่กัก เริ่มต้นด้วยฟีเจอร์หลักที่ทำให้ Foton Lovol P เจ็ดพัน แตกต่างจากรถแทรกเตอร์ทั่วไป
ใจกลางคือเครื่องยนต์ดีเซล Weichai WP เจ็ด Tier สี่ กำลัง สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ที่ผ่านมาตรฐานมลพิษโลก พร้อมแรงบิดสำรองกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าไม่ว่าพื้นที่ลาดชันหรือภาระหนักแค่ไหน มันก็พุ่งทะยานโดยไม่สะดุดระบบเกียร์ ซี วี ที แบบต่อเนื่อง
ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ให้เมื่อย แค่บิดคันเร่งก็ได้ความเร็วตั้งแต่ศูนย์ถึงสูงสุด ลื่นไหลเหมือนขับรถ เอส ยู วี ราคาแพงระบบไฮดรอลิกระบบโหลดเซนซิทีฟใช้พลังเท่าที่จำเป็นประหยัดน้ำมันสุดๆ มีวาล์วไฟฟ้า สี่ ทางปรับการไหลได้แม่นยำและลิฟต์ไฟฟ้าที่ยกได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลนิวตันยกอุปกรณ์หนักได้สบายมีระบบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติช่วยยึดเกาะในโคลนหรือทรายระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ แข็งแกร่งทุกสถานการณ์คนที่ชอบเทคโนโลยียังมี จี พี เอส Option สำหรับขับอัตโนมัติวางแผนเส้นทางได้ทุกไร่ฟีเจอร์เหล่านี้เปลี่ยนรถไถธรรมดาให้เป็นคู่หูอัจฉริยะ ผสมพลังดิบกับความฉลาดที่แม้แต่มือใหม่ก็ใช้งานง่าย
พูดถึงดีไซน์ พี เจ็ดพัน ไม่ใช่รถไถเก่าๆของปู่แน่นอนผลงานจาก Pininfarina Studio ออกแบบรถเฟอร์รารี่ตัวรถสีเขียวมรกตตัดขาวสะอาด ตัดเส้นโฉบเฉี่ยวเหมือนรถสปอร์ต บนยางออฟโรดยักษ์ ด้านหน้าดวงตาไฟ เลดคมกริบ ตัดกับกระจังหน้าดุดัน ลดแรงต้านลมเวลาเดินทางไกล
ห้องโดยสารสูงโปร่งกระจก สามร้อยหกสิบ องศามองเห็นทุกมุมไม่มีจุดอับเวลาเลี้ยวหรือถอยเข้าจอด ตัวถังโค้งมนรับฟังก์ชันบังโคลนขยายรับยางหลังขนาด ยี่สิบจุดแปด นิ้วลอยตัวดีบนดินอ่อนมีตุ้มน้ำหนักหน้าช่วยถ่วงสมดุลเวลาใส่อุปกรณ์หนัก โครงสร้างโมดูลาปรับแต่งง่ายไม่ว่าจะติดโหลดเดอร์หน้าหรือตั้งค่าสำหรับปลูกพืชแถวน้ำหนักตัวรถราว เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัมแข็งแรงแต่คล่องตัวรัศมีวงเลี้ยวแค่ ห้า เมตรเรียบง่าย คือรถไถที่ทำให้การทำเกษตรดูเท่เหมือนขับยานอวกาศ แข็งแรงสวยและดึงดูดสายตาจากเพื่อนบ้าน เข้าไปในห้องโดยสารฟีเจอร์ภายในของ พี เจ็ดพัน คือจุดที่ความสบายเจอกับการควบคุม
เบาะนั่งแบบแอร์ไรปรับได้ทุกทิศทาง มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เหมาะกับอากาศร้อนไทย หรือเช้าที่หนาว จอยสติ๊ก มัลติฟังก์ชัน ควบคุมไฮดรอลิกได้ในมือเดียว ไม่ต้องเอื้อมมาหาคันโยกหน้าจอสัมผัส เจ็ด นิ้ว แสดงข้อมูลเรียลไทม์ น้ำมันรอบเครื่องความดันไฮดรอลิก
อ่านง่ายแม้ใส่ถุงมือมีแจ้งเตือนบำรุงรักษาลดเวลาหยุดเครื่องระบบปรับอากาศ สอง โซนเย็นสม่ำเสมอมีเครื่องเสียงคุณภาพสูงฟังเพลงหรือพอดแคสต์ระหว่างทำงาน ที่เก็บของเพียบที่วางแก้วที่ยึดโทรศัพท์ช่องล็อกของมีค่าเสียงในห้องต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า เดซิเบล สนทนาได้ปกติโครงสร้างห้องโดยสาร อาร์ โอ พี เอส เอฟ โอ พี เอส ป้องกันการพลิกคว่ำและวัตถุตกมีประตูฉุกเฉินเข้าออกง่ายวัสดุทนฝุ่นทำความสะอาดง่ายเรียบง่าย คือไม่ใช่แค่ที่นั่งแต่เป็นศูนย์บัญชาการที่สบายช่วยให้ทำงานนานโดยไม่เมื่อยเหมาะทั้งมืออาชีพและมือใหม่
ด้านสมรรถนะ พี เจ็ดพัน โชว์พลังได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเครื่อง
Weichai WP เจ็ด ให้ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์และหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ เกียร์ ซี วี ที ให้ความเร็วตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปรับได้ไม่มีสะดุดเหมาะทั้งไถลึก และหว่านเมล็ดเบาๆ ระบบยึดเกาะดีเยี่ยม
ขับขึ้นเนิน สามสิบ องศา หรือลุยโคลนเปียกโดยไม่หมุนฟรี ถังน้ำมัน สามร้อย ลิตรใช้งานต่อเนื่อง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง แรงบิดสำรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชนรากไม้หรือหินก็ไม่สะดุ้งดึงน้ำหนัก หนึ่งหมื่น กิโลกรัม ได้สบายไฮดรอลิกตอบสนองใน หนึ่งจุดห้า วินาที เบรกดิสเปียกหยุดจากความเร็วสูงใน สิบ เมตร ผ่านมาตรฐาน Tier สี่ ด้วย อี จี อาร์ และ ดี พี เอฟ ลดมลพิษแต่ยังแรงเต็มพิกัดระบบการสะเทือนห้องโดยสารลดการสั่นสะเทือนทำงาน ห้า เฮกตาร์ต่อกะได้สบายเรียบง่าย คือแรงเยอะแต่ฉลาดประหยัดลดความเมื่อยและเพิ่มผลผลิต
จุดขายเด่นที่ทำให้ พี เจ็ดพัน ไม่เหมือนใคร คือการเป็นรถพรีเมียมในราคาจับต้องได้ ดีไซน์ Pininfarina แต่ราคาถูกกว่า แบรนด์ยุโรป สามสิบถึงสี่สิบ
เปอร์เซ็นต์ได้ฟีเจอร์ระดับโลกโดยไม่ต้องจ่ายแพง เหมาะกับตลาดเกิดใหม่อย่างไทยระบบ ซี วี ที อัจฉริยะรองรับการทำเกษตรแม่นยำลดต้นทุนปุ๋ยเมล็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบฮิตและไฮดรอลิกมาตรฐานสากล ใช้ร่วมอุปกรณ์แบรนด์ไหนก็ได้โครงสร้างทน หนึ่งหมื่น ชั่วโมงรับประกัน สาม ปีเครื่องยนต์และเกียร์ระบบไฮดรอลิกประหยัดพลังลดการปล่อยมลพิษเหมาะกับเกษตรกรที่เน้นความยั่งยืน สรุปคือ พี เจ็ดพัน คือสะพานเชื่อมระหว่างความน่าเชื่อถือแบบดั้งเดิมกับนวัตกรรมยุคใหม่แรงพอสำหรับมือโปรใช้งานง่ายสำหรับมือใหม่และคุ้มทุนในฤดูเดียว ปิดท้ายการไป Foton Lovol P เจ็ดพัน ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่คือการปฏิวัติวงการเกษตรบนยางยักษ์ พิสูจน์ว่าเทคโนโลยีสูงไม่จำเป็นต้องแพง ไม่ว่าคุณจะขยายฟาร์มหรือเปลี่ยนจากรถเก่า รถคันนี้ตอบโจทย์ทุกด้านถ้ามีในครอบครองหรืออยากรู้ว่าเทียบกับแบรนด์อื่นยังไง คอมเมนต์มาเลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรีวิวใหม่จาก Thai Guru Vehicle ครั้งหน้าพบกันใหม่ขอให้เครื่องจักรของคุณคำรณอยู่เสมอ สวัสดีครับ